สนามบินกำแพงเพชรนะครับ สนามเกาะกลางน้ำ นึกว่ามีตลาดนัด ดาวมาซิ่งก๊อฟเจ๋ง ปีกเอ็ม บินมือเดียวครับ โนนหานพานครับพีชีพวอเตอร์ไปลำแล้ววิวัฒน์ <laughs> ฮะ <laughs> ใช่เปล่า นึกว่าตลาดนัดครับวันนี้ ลงมาแบบพีชีพ ไปแล้วครับเซล
แล้วทำไมไม่เลี้ยววะ
อนุสปอร์เตอร์หรือไพลอนก็ไม่รู้
แม่งเอ้ย
ไปแล้วครับสปอร์เตอร์ไพลอน โดยบินโดยดาวมะนาวซิ่ง เร็วมากครับ
โอ้ยแม่งถอดแม่งเลยหมวกใส่ไม่ได้เนี่ยโอ้โห
สปอร์เตอร์ไพลอน ไปแล้ว เฮ้ยแบตหมดไอ้เอ็ม โยนได้ไงแบตหมด
ว่ามันเร่งไม่ไปมั้งเนี่ย
เจอพี่
นี่เหรอ